เจริญธรรมสวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันใหม่กับประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ๆของน้องๆนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศกซึ่งก็จะเห็นได้ว่าน้องๆเดินเข้าแถวเรียงรายกันเป็นแถวทำกิจกรรมบูรณาการ เรียนรู้การบริการอาหารให้แก่ผู้ปฏิบัติตนปฏิบัติธรรมในช่วงงานพุทธาภิเษกนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของน้องๆกันเลยนะคะ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในงานพุทธาภิเษกสุดยอดปฏิหาริย์ครั้งที่ สี่สิบ น้องๆ นักเรียนสมสิกขาสันติอโศก ได้มาเรียนรู้บูรณาการ ฝึกการเป็นผู้รับใช้ ฝึกการเป็น supervisor โดยครูครูสมสิกขา ได้จัดพาทำกิจกรรม บูรณาการ บริการอาหารให้แก่ผู้ปฏิบัติตนปฏิบัติธรรม ในช่วงงานนี้ ณ พุทธสถานศาลีอโศก จังหวัดนครสวรรค์ คะทำไมอาพึ่งถึงได้มีการมาจัดทำบูรณาการพาน้องๆทำในวันนี้คะ
ก็งานบริการอาหารบนศาลาพุทธาภิเษกนะคะ คืออาพึ่งก็มา มาร่วมงานประชุมเสวนาเขาเรียกว่าอะไรสัมมนาบูรณาการ การศึกษา และเสร็จแล้วทีนี้ทางทีมคุรุที่สันติอโศกก็ พอดีได้รับหน้าที่ที่จะต้องให้น้องๆสันติอโศกมีหน้าที่ที่จะต้องบริการอาหารบน ศาลาพุทธาภิเษกอยู่แล้ว ก็เลยชวนกันว่าตรงนี้จะเอาเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาของน้องๆได้ไหม ก็เลยชวนบูรณาการก็ให้ป้าพึ่งช่วย ท่านสัมมนาก็แนะนำว่าอยากจะให้เป็นงานบริการที่ที่มาจากจิตวิญญาณ คือเป็นทั้งกายและใจที่แสดงออก ทั้งกายและวาจาที่ที่แสดงออกว่า เป็นการบริการจากจิตวิญญาณจริงๆเราก็ช่วยกันคิดโจทย์ตรงนี้ค่ะ คือนอกจากขั้นตอนที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็จะใส่รายละเอียดลงไปว่าการให้บริการ จะทำอย่างไรให้เด็กๆเนี่ยเพิ่มความประณีต ความอ่อนน้อมถ่อมตน ในงานแต่ละแต่ละขั้นตอน ค่ะเพื่อให้น้องๆที่ทำงานเนี่ย ได้พัฒนาตัวเองไปด้วย
การจัดบูรณาการเนี่ยคือ การมาพาเด็กทำตรงนี้ค่ะคิดอาคิดว่าเด็กจะได้อะไรจากการมาฝึกณจุดนี้ค่ะ
ค่ะ การบูรณาการการศึกษาของสมาสิกขาชาวอโศกเนาะ ก็เป้าหมายหลักก็คือเราจะจัดการการศึกษาเพื่อตอบสนองชุมชนของเราเป็นหลัก แล้วชุมชนของเราก็เป็นชุมชนที่มุ่งพัฒนาตัวเองเพื่อ พึ่งตัวเองให้ได้ แล้วก็เป็นที่พึ่งกับสังคม อย่างงานนี้งานพุทธาภิเษกก็เป็นกิจกรรมหลักของชาวอโศกอันหนึ่งที่จะเน้นให้ชาวอโศกส่วนใหญ่เนี่ยมา ปฏิบัติธรรมเข้มข้น มาลดละกิเลสถือศีลแปด ซึ่งเป็นงานประจำปี ทีนี้ถ้าเด็กๆที่จะมาอยู่กับเราเนี่ยถ้าจะก็มีหลายระดับระดับโตหน่อยอย่างม หกนี่ก็ใกล้จะจบแล้วก็ให้ไป ได้ปฏิบัติธรรมส่งท้ายก่อนที่ตัวเองจะจบออกไปจะได้ฝึกความแข็งแกร่ง ส่วนน้องๆก็ควรจะได้ ทำหน้าที่อยู่ในขบวนการแต่ว่าก็ทำหน้าที่เป็นผู้รับใช้คอยบริการคอยเสิร์ฟอาหารคอยดูแลผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องๆก็จะได้ซึมซับวัฒนธรรมประเพณี ให้พวกเขาได้อยู่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ได้ดูว่าผู้ใหญ่ทำอะไรบ้าง เผื่อว่าอนาคตวันข้างหน้าลูกหลานเหล่านี้จะได้มา สืบสานงานโรงเรียนของเรางานชุมชนของเรา ค่ะ
ในการจัดกิจกรรมบูรณาการในการบริการอาหารให้แก่นักปฏิบัติธรรม น้องๆได้ทำงานกันอย่างเป็นกระบวนการกลุ่ม โดย supervisor จะมีรุ่นพี่ม สี่ และม ห้า คอยจัดอาหาร เช็คความเรียบร้อย อุปกรณ์และสถานที่ต่างๆ ซึ่งรุ่นพี่จะต้องคอยดูแลน้อง และคอยจัดระบบการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนให้ดีอย่างครอบคลุมทุกส่วน
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะคำว่า supervisor นี่คืออะไรคะน้องเอี่ยม
ค่ะคำว่า supervisor นะคะเอ่อตามหลักภาษาก็หมายถึงผู้ที่ดูแลอยู่เหนือขึ้นไปสูงขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าในที่นี้นะคะเราก็จะเป็นนักเรียนสมาสิกขาสันติอโศกชั้นม ห้า กับม สี่ ค่ะ ที่จะดูแลเรื่องอาหารเรื่องสถานที่แล้วก็ความเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องอาหารของผู้ปฏิบัติธรรมในงานเอ่องานนี้ค่ะ
ค่ะก็ supervisor ก็ จะ ทำงานแบบจะดูแบบงานแบบครอบคลุมกว่าเดิมค่ะ ก็จะต้องดูแลทุกระบบเลยค่ะ เพราะว่า เราก็เหมือนกับว่าเป็นรุ่นพี่ที่ต้องมาดูแลงานแทนอาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบดูรายละเอียดทั้งหมด ค่ะ
แล้วการมาฝึกเป็น supervisor นี่ได้อะไรจากการ
ก็ได้หัดในการบริหารจัดการค่ะ เพราะว่ามันเราต้องดูแลน้องทั้งหมดอะค่ะ เพราะว่าน้องมหนึ่งก็มีจำนวนก็ ก็เยอะค่ะ เราก็ต้องแบบ บริหารจัดการคนให้แบบทำงานได้แบบ มีประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้ค่ะ
งานของผู้รับใช้คืองานบริการ ซึ่งน้องๆต่างบริการด้วยใจ บริการด้วยจิตวิญญาณ ที่อ่อนน้อมถ่อมตน เรียนรู้การทำงานจากประสบการณ์จริง โดยการทำรายงาน สรุปการทำงาน และบันทึกสภาวะจิต กับการขัดเกลากิเลส และพัฒนาตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ มาฝึกณจุดนี้ค่ะ การมาเป็นผู้รับใช้เราได้อะไรจากจุดนี้บ้างคะ
ค่ะเราก็ได้ฝึกความการมีสตินะคะ มีสมาธิแล้วก็ใจเย็นค่ะ แล้วก็ฝึกยิ้มด้วยค่ะ เราจะได้ยิ้มเพราะว่าต้องพบปะกับผู้คนได้พูดคุยแล้วก็ได้ช่วยงานต่างๆค่ะ ได้ฝึกยกของหนักด้วยค่ะ
การมาเรียนรู้ณจุดนี้ค่ะ ได้บูรณาการยังไงบ้าง
ค่ะบูรณาการเราก็ได้บูรณาการแบบเกี่ยวกับวิชา เอ่อการคณิตศาสตร์ค่ะ การปริมาณแบบเฉลี่ยอาหารให้มันได้เท่ากันนะคะ ของแต่ละแถวของฆราวาสค่ะ แล้วก็ได้บูรณาการวิชาพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ ก็เรื่องกิเลสค่ะ การขัดเกลากิเลสเรารู้สึกยังไงในการทำงานแล้วเรามี วิธียังไงในการทำให้ ขัดเกลากิเลสของตัวเองค่ะ
อืมค่ะ การทำงานตั้งแต่เช้ามาเนี่ย น้องน้ำฝนทำงานอะไรบ้างคะ
ตอนเช้าก็ตอนแรกจะมารวมตัวกับพี่ๆค่ะ แล้วก็แบ่งงาน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำด้วยกัน ก็จะยกอาหารไปไว้ที่ศาลาค่ะ
อืมแล้วสำหรับกระบวนการกลุ่มเป็นยังไงบ้างคะ
อืมมันก็มันแบ่งเป็นหลายกลุ่มค่ะหนูว่ามันมันดีค่ะ จะได้ทำงานกับพี่ๆน้องๆด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วน้องภูผาการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็การทำงานก็ ในความคิดของผมคือรู้สึกว่ามันสนุกดีครับก็ ทำกันหลายคนแล้วมันก็ถึงบางครั้งแบบว่าถ้าไม่เล่นเลยมันก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นเด็กก็คงต้องเล่นนิดหน่อยไม่งั้นมันก็คงดูกร่อยๆก็อาจจะเล่นนิดหน่อย แต่ก็ต้องตั้งใจเพราะว่ามันเป็นงานบริการครับเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นไปเห็นแล้วมันดูเหมือนไม่เรียบร้อยครับ
อืมแล้วการมาฝึกตรงเนี้ยน้องภูผาได้ฝึกอะไรบ้างทางด้านกายและใจคะ
ก็ต้องฝึกเหมือนเหมือนฝึกกำลังแขนไปด้วยถ้าสมมติทางทางกายก็คือเราต้องฝึกยกของหนัก แล้วก็ต้องยกของคนเดียวทางใจก็คือเราต้องอดทนบางครั้งเพราะว่า บางครั้งสมมติบางอย่างที่ผู้หญิงยกไม่ได้ผู้ชายก็ต้องมาเสียสละยกให้แทนเพราะว่ามันหนักเช่นของที่เป็นเครื่องน้ำอย่างนี้มันจะหนัก แล้วก็ บางครั้งเพื่อนๆก็ ไม่ยอมทำงานก็ต้องมาเรียกบางครั้งไม่ยอมก้มหลังทำให้เราโดนว่าไปด้วยเราก็ต้องทนครับ
อืมแล้วน้องน้ำฝนได้อะไรจากการทำงานบ้างคะได้ฝึกอะไร
การทำงานเหรอคะหนูว่าได้สามัคคีกับเพื่อนๆค่ะแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วก็แบบได้เหมือนรู้จักงานมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็น
การอยู่ในสังคมสาธารณโภคี สังคมบุญนิยม ซึ่งเป็นทั้งบ้าน วัด โรงเรียน หรือที่เรียกว่าบวร เป็นสังคมที่เป็นแบบอย่าง พึ่งพา เกื้อกูลซึ่งกันและกัน อยู่กันอย่างเป็นครอบครัวใหญ่ นักเรียนได้เรียนรู้การอยู่ร่วมในสังคมของนักปฏิบัติธรรม และฝึกตน ถือศีลห้า ละอบายมุข ซึ่งทางโรงเรียนสัมมาสิกขาได้บ่มเพาะสร้างคนจากเด็กในวันนี้ให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีและเข้มแข็ง พึ่งตนจนเป็นที่พึ่งคนอื่นได้ในภายภาคหน้าค่ะ